อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบปัก โอ้เรามีไฟแช็กนะ นายไม่มีไฟเหรอ
ของเต็มแล้ว
ตัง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 ไงดีไงดีตัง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 ไงดีไงดีตังตังตัง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม The Forest นะครับ ซึ่งมากันสองคนนะครับ ซึ่งเป็นภาคเก่านะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม
อะไรวะ
หนาวมึงโคตรแกอะเพื่อนอ่ะมานี่ดิอ่ะมานี่ดิ พองวิ่นหนวดด้วยไอ้เหี้ย
โว้ยมึงมึงมึงหนามึงสักก้อนไอ้เหี้ย
มึงกูเป็นไงอ่ะมึงบอกว่าหนาคือกันเนี่ย
ยันอยู่
นี่อะไรอ่ะ
ของเต็มแล้ว ไปใส่ห้อง ไปสร้างบ้านไปสร้างฐานที่ใส่นี่
เอาคุยเกมกันเอ้ย
ทำไปทำเฮียอะไรทำเพื่ออะไร
เฮ้ยหัวคนเต็มเลยวะ
ตกใจกวาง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  ไปแล้ว
มึงจะทำทำเชี่ยอะไรสัตว์
ขึ้นรถได้ดี
แม่งมีแต่หัวคนไอ้เหี้ย กูฟันทิ้งกูฟันทิ้ง
เก็บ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  เก็บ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 
แม่งไส้เน่ากู ฟันทิ้ง
เก็บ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 
เก็บเขียวมาเปลี่ยนได้พร้อมดิ
เก็บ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 กูเก็บมาละกูเก็บมาละของเต็มละ เฮ้ย เยสกันว่ะเยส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 กันว่ะเยสเยสเยสบล็อกแบบไม้ครับไปเยสเยส นี่ไง เจอเพื่อนกูบูท เอ เอส ไป อืมอืม บูทบูทตึงตึงบูทตึงตึงบูทศพบูทศพ บูทศพบูทศพ
เออเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยเออ เขาเอาเขียวมันมาอัปเกรดควาน
ไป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  หน้าที่นี้แบบกูแบกไปเดินไปเป็นไร
ลงไปตารางดีกว่าหาหมองสร้างบ้านอะ
อ้ามองพื้นที่ดีๆอะแบบเป็นน้ำอะ บ่อน้ำแล้วก็กินอะ
นั่นแหละว่าจะหาทางนั้นละ ว่าแถวนี้แม่งหมู่บ้านมันวะแม่งมีแต่ไม่เสียบหัวคน
อุ้ยตกใจกระต่ายไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย
ไอตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยอัพเกาะอัพเกาะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย ตัวเคี้ยครับกับแล่นนี่คือกันบ่เพื่อน
ไม่รู้คือกันว่า
ทำไม
เราจะไปกินเนื้อตัวเหี้ยกันมึงมึงมึง
มี มี พ่อกูเอง
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
เข้าข้างหน้าข้างหน้า
ไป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 ไอ้แก่ไปรีบวิ่งไปให้หนวด
เฮ้ยน้ำทะเลวะ
อุ้ยอุ้ยเรื่อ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 ย หิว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  เฮ้ยเพื่อนที่กูถือศพมานั่มอ่ะ
มึงกระทิมดี
เดี๋ยวค่อยมา โอ้ยโอ้ยหิวหิวของ เพื่อนกูไม่เข้าไปได้อ่ะเพื่อน เฮ้ยติดติดติด
ย่อลงย่อลง
เอาละขอโทษที่ อุ้ย ใจแอนซูเนโอ
เฮ้ยซุป เฮ้ย ลูกบักเขี้ย ลูกตัวเขี้ยแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ เก็บ achievement ให้หมดเพื่อน
เฮ้ยมึงเบิ่งกูใส่ก่อนนางเหี้ย
อู้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
มึงเห็นว่ามือกูมีมีกอยเหี้ยวะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ด ครับได้ได้บ้างอ่ะ
เอ้ยอย่าฟันกอกูสิแตก
ขอโทษที อุ้ยอุ้ยอุ้ยดังปักอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหัวแตกไปเนี่ยเฮียดังปักเลย เฮ้ย
พวกเว้ยเลยกูตกใจหมด
โอ้ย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  ที่กองน้ำที่กองน้ำ
สับไม้โหดสับไม้โหดอืม อืม อืม อืม
โอ้เพื่อนเอากระดองมานำไอ้กระดองไม่เฮ็ดที่กองน้ำนี่นะ
อืม
มีน้ำสะอาดกินนะ
เออ เจ้าเจ้าเจ้า
เก็บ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 
อืม
ไม่ได้วะ กด B เราจะดูว่ามันสร้างอะไรได้บ้าง เตาผงเตาเผาอยู่ไหนวะ
กองใส่ไม้เป็นร้อยอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
เออ
ใช่นะจ๊ะ
ตัดไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลาย
โอ้ยใบไม้เก็บยังไงอ่ะ
ป่า ฟาดซุ่มนี่เด้ฟาดซุ่มต้นไม้หน่อยนี่
ฟาดเราได้ว่าเห็นได้เลย อ๋อต้องฟาดเรื่อย
โอ้กูว่าเฮ็ดอันอื่นดีกว่า อันนี้มันใหญ่เกินอะ
โอ้เรามีไฟแช็กนะ นายไม่มีไฟเหรอ
มีเว้ย
อ้าว กูเล่นมุกอยู่เว้น
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอ้ยกูพูดสลับกันนี่หว่า นายไม่มีไฟเหรอ แต่เรามีไฟแช็กนะ
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เผายังไงอ่ะแบบนี้ปะ แบบนี้ปะเพื่อน
ฮะ
เขาเผากันกินยังสิปะ
มึงเอาเนื้อคนมาเผาเนี่ยนะ
เออ เขาเผากันยังสิปะ หรือไม่ใช่ปะ
บ่รู้ว่ะ
รู้คิดไปเองหรอปะ โอ้บ้านเล็กเกิน
โอ้อันนี้แม่งก็ใช้ได้สิบสามอันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ไม่เอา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 พังทิ้งพังทิ้ง
เออ เพื่อ
กูดูเอง นักศิลป์มาแล้ว
ไง
โอ้ยมันมันใหม่เบิร์ดอีกแล้วอ่ะ นี่นี่จะเคยเห็นมาเจจะเคยเห็นมาจะเคยเห็นมา ข่อยมีสามมืออ่ะ
ครับ
เป็นไง มนุษย์สามมือ
ไม่ใหญ่ก็หัวอีกนะ
ตบตบตบ
ไม่ใหญ่
บ่ค่อยหนีหัวโล้นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยทำไงมาเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงน้ำลงน้ำ
โอ้ยโอ้ยเกือบตาย
เฮ้ยบ้านตรงนี้ไม่ทำวะ
ประตูแม่งยัง เข้าไปโอ้โหไอ้สัตว์สัตว์อันไม่ไม่เหี้ย เปลืองไหมแป้งกูไหมมันเปลืองแรงกูไหม
บ้านบ้านบ้านตรงตรงนี้ทำ
ถามจริงมันเปลืองแรงกูไหม
กูบ่เข้าไปได้
สาตัดไม่ ไอ้เวท
ร้อน
โอ้ย
บ่เข้าไปครับ
โอ้ยกูโดนไม่ทับตายเพื่อน อืม โอ้นี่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  โอ้ โอ้บอกยางโอ้ โอ้ธนูว้าวว้าวธนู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  ว้าว อย่างวะเพื่อน
มึงเป็นเคียอะไรมึงเนี่ย
<laughs> กูกำลังกำลังดูของไอ้เหี้ย
ว้าวว้าวว้าว
กำลังมันกำลังมันตัวตีแบบ มันไปน้อย อุ้ยเพื่อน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 
ไม่ตาย
อู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแหกแหกแหกเพื่อนแหก
อะไรวะ
แหกแหกแหกเพื่อนแหกแหก
อะไรแหก
แหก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  นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ แหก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 
เบียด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 
ทะลุตัวแม่งได้ไงวะ เฮ้ย แม่งมีพลังพิเศษเปล่าวะ ขอจิ้มสักทีดิ อุ้ยปลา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  โอ้ยกินแซ่บกินแซ่บกินแซ่บ อุ้ย อุ้ย ปลาปลาปลาเห็นปลาเพื่อน
อืม
ปลาเพื่อนปลาปลาปลาไหนถือปลาโชว์ดิเพื่อน อะไรอีกเนี่ย <laughs> กูว่าแล้วแม่งตักฟาดกูอ่ะเออถือปลาดิถือปลาดิ ไอ้ถือปลาโชว์ดิเพื่อน โอ้ยกินแซ่บอ่ะโอ้ยโอ้ย
ออกออกออก
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ซื้อเฮียยังน้ำปลาโตไอ้เหี้ย ซื้อยางเฮีย เอา ลงทิ้ง โอ้ยางหัวยางหัว กินน้ำแป๊บ
ดาเมจมันยังโหดนะอันนี้นะ
เอ้ยหรอ
เออ แต่ว่าศีรษะ
เออ
มันเป็นคือค้อนไหม
ลูกนี้อันนี้ดีกว่าวะเดี๋ยวกูคาบัง
บ้าจนไงไหมโง่
แล้วกูกูทำมาคืออะไร กูไม่เข้าใจ
มันก็อยู่ในนี้ดิ
มันจะกรอบเราบอกเวียนเลยมึงมาเสร็จตะเคียเนี่ย มึงมีสางไม่สางไม่นั่นแหละไอ้เหี้ย เขียนใจเขาตัดบ้างดี เย
เฮ้ยกูก็ตัดกูก็ตัดอยู่นะเว้ย
้ แล้วมึงสั่งกับเฮียได้สั่งมาเซติกมึงเข้าใจ
เอา ของดีไง กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
มึงวิศวะเลยดิ เหี้ย
<laughs> วิศวะโศกนาฏกรรมมาแล้ว
เหี้ยมึงดีโคตร โคตรเลยอ่ะ เจอดูมันว่างทับกันได้เฮ้ยคนปลาคนปลา จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบ่ค่อยมีเขาเฮ้ย
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ
จังหวะนี้แหละ
เอ้ยอือฮึ อือฮึ
ได้เวลานักรบ อืม อืม
หำมึงใหญ่มากเหรอ
อืม สามันเพื่อนสามันสามัน
หำมึงใหญ่มากเลย
สามันเพื่อนสามันสามันมึงซ้ำไปมึงซ้ำไป
ฮะ อือฮึ
ซ้ำไปเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละกูเก็บแคลอยู่เพื่อน
ไอสัตว์แล้วมาแบ่งกูด้วย
เดี๋ยวกูกูจะมาเอาเอามันเผาไงเพื่อน
เดี๋ยวแล้วแล้ว
อุ้ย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 ไม่ได้ฟาดไว้เหี้ย แต่กูได้อยู่เก็บเมื่อกี้ จุดไฟจุดไฟจุดไฟ
ปกติตายแล้วเหรอ
ตายละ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 เพื่อนตายละตายละโอเคครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้เหนื่อยกันมากแล้วไว้เจอกัน อี พี สองนะครับซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคนโย่